มีอีกหนึ่งตัวอย่างที่ไม่น่าลอกเลียนแบบเลยนะคะ สงกรานต์ที่ RCA คึกคักแต่ก็ไม่น่าคึกคักถึงขั้นมีสาวเปลือยอกเต้นอีกแล้ว
ครับ
แต่ที่สำคัญไม่ใช่แค่เปลือยอกธรรมดา ยังมีมือปริศนาเข้ามาขยี้หน้าอกเธอด้วย ทำให้เสื่อมเสียวงการ <laughs> สงกรานต์ในบ้านเรานะคะ แล้วก็ภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวด้วย
ฮะ
คุณผู้ชมลองไปดูภาพสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าโลกโซเชียลก็มีการแชร์คลิป งานสงกรานต์ที่ RCA ค่ะ เราก็ต้องเบลอภาพแบบนี้แหละนะคะคุณมนัส คือมีผู้ชายผู้หญิงออกมาเต้นอยู่บนเวทีสภาพตัวเปียกปอน ผู้ชายก็ถอดเสื้อ ผู้หญิงสวมเสื้อยกทรง เชียงใหม่เขาผู้ชายถอดเสื้อปรับร้อยหนึ่งใช่ไหม แต่ที่นี่ไม่รู้ปรับไหมแหละ แต่พอกล้องแพนไปอีกเวทีหนึ่ง พบหญิงสาวคนหนึ่งที่ใส่หมวกสีเหลือง นี่ค่ะ เปลือยหน้าอกกำลังเต้นอยู่แล้วมีมือปริศนาเนี่ยขยี้อยู่ที่หน้าอกเธอด้วยนะคะ
อืม
หลังคลิปถูกเผยแพร่ออกไปเนี่ย มีผู้ที่ชมคลิปก็ตำหนิการกระทำว่าไม่เหมาะสมเลยแหละ
แล้วงานนี้นะครับเป็นงานสงกรานต์ เอส ทู โอ RCA จัดขึ้นโดยวูดดี้วุฒิธรมิลินทจินดานะครับเป็นการเนรมิตคอนเสิร์ตท่ามกลางสายน้ำช่วงสงกรานต์นะครับก็จะมีศิลปินชื่อดังดีเจชื่อดังระดับโลกมาร่วมในกิจกรรมหลายคนก็ตั้งใจจะไปเที่ยวงานสงกรานต์ที่ RCA กันเยอะ
อืม
นะฮะก็ไม่รู้จะไปดูภาพแบบนี้หรือเปล่า
นั่นน่ะสินะคะ
นะฮะก็จะมีแบบนี้ให้เกิดขึ้นทุกครั้งที่มีการจัดงาน
อืม
นะครับแต่เขาก็จะมีกิจกรรมเต้นแบบนี้อยู่แล้วนะแต่ไอ้ประเภทแบบกล้องแพนไปเจอแบบเปลือยอกมือปริศนาจับอันเนี้ยไม่ค่อยเห็น
อืม
นะครับ
ค่ะ